มาอธิบายในส่วนของ Rookie League กันนะครับ ก็ตอนนี้หลังจากที่เราเข้ามาสร้างคลับเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือเราเข้ามาอยู่ใน Rookie League แล้วนะครับ ก็จะเห็นเวลาอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือเวลานับถอยหลัง อย่างที่บอกคือ Rookie League เนี่ยจะถูกสร้างทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเข้ามาในช่วงเวลาไหนเนี่ยก็จะต้องรอนะครับ เพื่อที่เหมือนกับรวมคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยมาอยู่ในลีก Rookie League เดียวกันนะครับ หลังจากครบเวลาปุ๊บมันก็จะถูกจัดเข้าไปอยู่ในลีกเดียวกันนะครับ แล้วก็ต้องไปแข่งขันกัน ตอนนี้ผมก็เข้ามาอีกที่ ID หนึ่งนะครับ ซึ่ง ID นี้เนี่ยผ่าน Rookie League มาแล้วนะครับ ต้องย้อนกลับไปอธิบายก่อนว่าเกม FCM เนี่ย เวลาเราเข้ามาแรกๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันอังคารเข้ามาวันเล่นวันพุธวันพฤหัสคนที่เข้ามาแรกๆเนี่ยจะเข้ามาสู่ Rookie League ก่อน แล้ววันพวกนี้มีผลยังไงนะครับสำหรับเกม FC Manager เนี่ย วันเริ่มต้นของลีกเนี่ยมันจะเป็นวันจันทร์ เพราะฉะนั้นบางทีคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าผมเข้ามาเล่นวันแรกๆ วันอังคารผมเข้ามาอีกคนนึงเพื่อนผมเข้ามาวันเสาร์มันจะได้เล่นลีกเดียวกันไหมแล้วมันจะเริ่มต้นเท่ากันไหมผมเข้ามา Rookie League และ Rookie League นี้มันทำยังไงนะครับต้องอธิบายก่อนว่า Rookie League เนี่ยมันเป็นเหมือนลีกที่ รองรับคนที่เข้ามาวันไหนก็ได้เนี่ย ให้มาทดสอบเล่นไปก่อนนะครับจนมาถึงวันจันทร์ถัดมาอีกวันนึงเนี่ยอันนี้จะเข้ามาสู่ Amateur Bronze แล้ว นะครับซึ่งเราจะเห็นตารางลีกแบบนี้ขึ้นมานะครับเวลาเราคลิกที่ Regular League ตรงนี้หรือว่าลีกอย่างเป็นทางการเนี่ย อันนี้เราจะเห็นหน้าต่างขึ้นมาแล้วว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ลีกไหน สมมุติผมเลือก แมนเชสเตอร์อยู่ในอังกฤษนะครับผมก็จะเห็น ลีกด้านขวาเนี่ยเป็นอังกฤษนะครับถ้าผมเลือกสเปนผมก็จะเห็นเป็นลีกสเปนนะครับ ต้องอธิบายกันก่อนว่าเวลาคนที่เข้ามาผ่านจาก Rookie League เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับว่าคนที่เล่น Rookie League เนี่ยจะไม่ได้เลื่อนชั้นเพราะว่าทุกคนเนี่ยได้เลื่อนชั้นแน่นอนมันเป็นเหมือนกับลีกที่ เอาไว้ฝึกซ้อมเฉยๆก่อนที่จะเข้ามาลงสนามลีกจริงนะครับ ก็มาดูกันว่าตอนนี้ผมผ่าน Rookie League มาแล้ว นะครับจะเห็นหน้าต่างเนี้ยอันนี้ผมเล่นใน Amateur Bronze นะครับตอนนี้มันจบไปแล้ว Amateur Bronze นะครับก็จะเห็นอยู่ว่าใน Amateur Bronze เนี่ยมีทั้งหมด50ลีก ตอนนี้ผมอยู่ Amateur Bronze Manchester Amateur Bronze อาม่านะครับหรือ Amateur Bronze ลีกที่6มันมีลีกที่7อีกลีกที่8อีกนะครับเราก็จะเห็น อันนี้เป็นผลการแข่งหลังจากจบฤดูกาลแล้วนะครับตอนนี้ผมแข่ง ไอ Amateur Bronze จบแล้ว เนี่ยมันมีทั้งหมด50ลีกเลย ขอบอกว่าเยอะมากนะครับอันนี้เป็นในส่วนของลีกนะครับเดี๋ยวกลับมาอธิบายอันนี้เป็นส่วนคัพแท็บที่2ก็จะเป็นบอลถ้วยนะครับ แท็บที่3ก็จะเป็น schedule หรือว่าตารางการแข่งทั้งหมด เราสามารถมาดู ผลการแข่ง detail ต่างๆ ที่เราผ่านมาแล้วในรอบสัปดาห์หรือรอบฤดูกาลที่แล้วได้นะครับ กลับมาดูกันที่ลีกก่อนนะครับ ลีกตรงนี้ใน Regular League เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับลีกแข่งขันอย่างเป็นทางการ ซึ่ง เรานะครับทุกคนเนี่ยต้องแข่งขันกันขึ้นไต่เต้ากันขึ้นมาให้ถึงไอเนี่ย ข้างบนสุดเนี่ยให้ได้นะครับ อย่างที่บอกว่าเราแบ่งกันเป็นประเทศ นะครับ ผมแข่งที่อังกฤษนะครับ ตอนแรกเนี่ย Amateur Bronze เนี่ยมันยังแยกอยู่นะครับ เวลาผมเข้ามาแรกๆเนี่ย มันก็จะมีทีมที่เข้ามา ถูกสุ่มเข้ามาอยู่ลีกเดียวกับผมนะครับ แต่ถ้าลีกไม่เต็มเนี่ย มันจะสุ่ม เขาเรียกว่าเป็น AI ทีมเข้ามาซึ่ง AI เนี่ยจะอ่อนค่อนข้างอ่อนหน่อย เนี่ยก็จะเห็นอยู่ว่ามันเป็น3ระดับท้ายๆ ชื่อมันก็จะเห็นชัดๆครับ ชื่อมันจะซ้ำๆกันเนี่ย FCM Bronze แล้วก็เป็นตัวเลขนะครับ พวกเนี้ยค่อนข้างอ่อน ส่วนพวกเนี้ยทั้งหมดเป็นคนทั้งหมดนะครับ ก็จะแข่งกันแล้วก็จะมีแค่ 8 อันดับเท่านั้นนะครับ เนี่ยที่เห็นก็คือได้ขึ้นชั้นนะ ขึ้นชั้นไปไหนก็คือขึ้นไปสู่ Amateur Silver นะครับ ก็จะเป็นลีกที่สูงขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนคนที่จะขึ้นมาจากลีกอื่นเนี่ย ไอ้6ไอ้8ทีมเนี้ย จากลีกอื่นเนี่ยมันก็จะถูกขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปสู่ Amateur Silver ใครที่ไม่ขึ้นชั้นนะครับ อยู่เหมือนเดิม Amateur Bronze เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคุณต้องสะสมนักเตะให้ได้เก่งๆนะครับ แข่งแล้วก็ขึ้นชั้นไปให้ได้นะครับ ก็หลังจากผ่าน Amateur Silver ก็จะไป Gold นะครับ แล้วผ่าน Gold ไปเสร็จก็จะขึ้นเป็นลีกอาชีพแล้ว ก็จะเป็นเขาเรียก Pro 4 Pro 3 Pro 2 Pro 1 แล้วก็ อันบนสุดก็เป็นเขาเรียก English League นะผมเล่นในอังกฤษก็คือ E League เนี่ย EN League นะครับ ถามว่า ลีกเนี้ยจะแข่งกันทั้งหมดกี่ทีมก็คือ 20 ทีมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น 20 ทีมที่ดีที่สุดในลีกอังกฤษตอนที่เราเลือกมาตอนแรกเนี่ยแหละครับ เนี่ย 20 ทีมทั้งหมดในอังกฤษเท่านั้นนะครับ อิตาลีก็เหมือนกัน ก็ต้องแข่งแบบนี้แหละ เป็นลีกของอิตาลีลีกของสเปนนะครับ เนี่ย มันดูได้ในเมืองไหนอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยสเปนนะครับ มันก็จะต้องมีลีก20 ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของลีกสเปนแข่งกันนะครับ เพราะฉะนั้น เราอยากขึ้นไปอันดับสูงๆเนี่ยก็ต้องแข่งขึ้นไปให้ได้นะครับ เนี่ย ฝรั่งเศสก็มีเหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกลีกไหนนะครับ ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเราชอบลีกอังกฤษเรา เลือกอังกฤษนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเลือกอังกฤษเนี่ย ถามว่า คนเลือกกันแต่ลีกอังกฤษนะครับดูครับ เดี๋ยวผมให้ดูลีกอังกฤษผมเลือกไปที่อะไรอะแมนเชสเตอร์แค่เมืองแมนเชสเตอร์เมืองเดียวนะครับมี50ลีก แต่ในขณะที่เมืองอื่นอย่างถ้าผมเลือก อิตาลีแล้วกัน โบโลญญา มีแค่4ลีก การแข่งขันมันก็จะต่ำกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลือกเนี่ย ถ้าอยากแข่งกับคนเยอะๆ ไปอังกฤษก็ได้ แต่ถ้าอยากแบบเหมือนไต่เต้าขึ้นไปง่ายขึ้นนะครับ คุณไปแข่งในพวกลีกที่ดูแล้วแบบคนอาจจะเล่นน้อยลงก็ได้นะครับ การแข่งขันก็จะน้อยลง นะครับ ในส่วนของคัพนะครับ ก็จะเป็นบอลถ้วยนะครับ ตอน Rookie League เนี่ยมันยังไม่มีบอลถ้วยให้แข่ง แต่พอเวลาแข่งมา จนถึง Amateur แล้วเนี่ยมันก็จะมีถ้วยมาให้เราแข่ง ตอนนี้ผมแข่งในส่วนของ FA ครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนของบรอนซ์ครับ2ถ้วย นะ แต่ว่าตกรอบไปหมดแล้ว <laughs> นะครับ ต่างกันยังไงนะครับFA ครับก็คือรวมทุกสโมสรที่มีอยู่ในประเทศนั้นๆทั้งหมดนะครับ ก็คือมันแข่ง รวมทุกทีมเลย นะครับ ส่วนบรอนซ์ครับเนี่ย ก็จะแยกแล้ว มันจะแยกถ้าเป็น บรอนซ์ก็จะแข่งเฉพาะทีมในส่วนของ Amateur Bronze อย่างเดียว ถ้า Silver ก็จะแข่ง Silver Gold ก็จะแข่งในส่วนของทีมที่อยู่ใน Gold เท่านั้นนะครับ แข่งแยกเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราอยู่ลีกต่ำๆเนี่ยเราแข่งกันเฉพาะลีกต่ำๆเนี่ยมีโอกาสชนะมากกว่า FA ครับเพราะ FA ครับเนี่ยเหมือนกับ ถ้าเกิดลีกเหมือนแข่งไปสัก 3-4 ฤดูกาลแล้วเนี่ยไอลีกสูงๆเนี่ยมันเก่งเราอาจจะสู้ยากนิดนึง นะครับ ถัดมาแท็บถัดมาเป็น schedule นะครับหรือว่าตารางแข่งทั้งหมด อันนี้มันจะโชว์สัปดาห์แข่งของเราสัปดาห์นี้นะครับนับตั้งแต่วันจันทร์อังคาร เราแข่งอะไรบ้างนะครับรวมหมดนะครับ schedule เนี่ยไม่ใช่แมตช์การแข่งที่เกิดขึ้นในเฉพาะ Regular League นะครับแต่ว่ามันรวมหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนการแข่งของ Custom League เนี่ย พวกนี้ Single League Ranking Match อะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวมาดูผมยกตัวอย่าง วันพฤหัสนะครับผมแข่ง Ranking Match ไปด้วยมันก็ขึ้น เนี่ยเสมอบ้างนะครับ Ranking Match มันขึ้นสถิติให้ดูนะครับว่า เราแข่งอะไรไปวันไหนบ้างหรือว่าจะเป็นเฉพาะฤดูกาลนี้ทั้งหมดก็ได้ เนี่ยมันก็จะรวมทั้งหมด ที่ผมแข่งฤดูกาลนี้ ให้หรือว่าฤดูกาลที่แล้วก็ได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึง เราจะแยกเนี่ยเป็นวันๆฤดูกาลนี้แต่ผมอยากดูแค่ผมแข่ง ranking match ก็ได้นะติ๊กแค่ ranking match มันก็จะขึ้นสถิติ ranking match ของผมทั้งหมดเนี่ยที่เล่นไป มันก็แยกดูได้นะครับ แถมเข้าไปดู detail ได้ด้วยที่เราแข่งเนี่ยแพ้ไป 3-0 เนี่ย ผมเข้าไปดูรายละเอียด นะครับมันก็จะบอกว่าเนี่ยที่ผมแข่งแพ้ไปเป็นยังไง บางทีเราไม่ได้ออนไลน์อยู่เนี่ยเราก็กลับมาดูได้นะครับ กลับมาที่ลีกก่อนอธิบายก่อนว่า Official League เนี่ยมันเป็นการแข่ง ลีกในเนี้ยนะครับมีทั้งหมด 20 ทีมนะครับ ซึ่ง เวลาแข่งตารางการแข่งเนี่ยเราสามารถคลิกไปได้ที่ Live Center แต่ตอนนี้มันแข่งจบแล้วมันไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดมีแมตช์การแข่งเนี่ยมันจะบอกเลยว่าเวลาไหนแข่งกี่โมงนะครับแมตช์ไหนแข่งกี่โมง อันนี้มันจะบอกเฉพาะระยะเวลาที่ ไม่ไกลมากนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราอยากดูว่า ทั้งวันเนี่ยเรามีแข่งอะไรเรามาคลิกดูตรงเนี้ยมันจะรู้ทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเกิดเอาเฉพาะล่วงหน้าเนี่ย เราไปคลิกดูที่ Live Center ได้แล้วมันก็จะบอกว่าเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับแบบ 2D 3D เนี่ยดูได้หมด นะครับ นอกจากนั้นด้านล่างก็ยังเห็นปุ่มตรงนี้ครับ Base 11 มันบอกเลย อันนี้ผมมาที่อะไรเนี่ย8ลีกที่8ผมกลับไปที่ลีกผมก่อน ทีมผมคลิกปุ๊บ มันจะบอกเลยว่า11นักเตะที่ดีที่สุดมีใครก็เนี่ยมีทีมผมอยู่3 4 คน นะ ถัดมาเป็น Player Record มันก็จะบอกว่า Top Scorer ของลีกเนี้ยเป็นใครนะครับ Top Assist ของลีกนี้เป็นใครนะมีผม เป็นไงกองกลางคนเดียวนะครับ มิชู เนี่ย นะครับมันก็จะบอกว่าอันดับใครได้อันดับที่เท่าไหร่บ้างนะครับทั้ง Top Score แล้วก็ Top Assist Record ตอนนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่ได้เปิดใช้งาน ลีกนะครับอันนี้กลับมาที่ลีกตัวเองหรือว่า search หาชื่อทีมได้สมมติเรารู้ชื่อทีมของเพื่อนเราก็ search ชื่อทีมได้ ตะกี้ผมเห็น อย่างเช่นทีมอะไรอ่ะ ฟ้าใส FC เนี่ยอยู่ลีก1แต่ผมกดมาที่ลีกตัวเองก่อน ปุ๊บผมสะกดอะไรอ่ะฟ้าใส FC search เห็นไหมครับมันก็จะมาเนี่ย ไฮไลท์ให้ด้วยสีเขียวตรงเนี้ยมันก็ใช้สามารถ search หาชื่อเพื่อนของเราได้นะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้เป็นในส่วนของการแข่งขันที่เป็นทางการนะครับหรือว่า Regular League นั่นเองซึ่งมีความสำคัญมากๆอย่างที่บอกนะครับ